นะครับได้บ่ครับ โอ้
นะครับขอเบ็ดได้ไหมครับ
ขอเบ็ด
ครับ
ตัวยังใหญ่อ่ะ
ปลาช่อน หนูบอกแล้วหนูเห็นเขาวัดยังสุดไอ้เหี้ย หนูขอเบ็ดได้ไหมครับ
โดนครับโอ้โหตกให้เด็กมันดูครับคุณผู้ชม อยู่จนได้ มานี่แหละกัดแน่ อืม เรียบร้อยบอกแล้วไม้นี้กัดแน่ สวัสดีครับทุกคน โหกว่าจะออกมาตกปลาได้นะครับ รอไปซะ เก้าโมงกว่านะครับ ดีนะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีแดดนะครับ แต่ว่าอากาศก็ค่อนข้างจะเย็นนะครับ ลองดูครับเปิดมีตัวนะครับ อืมกัดไม่โดน โธ่เอ้ย ตัวไม่ใหญ่หรอกนะครับ มานี่แหละกัดแน่ นั่นไง อืม เรียบร้อยบอกแล้วไม้นี้กัดแน่ มาแล้วครับคุณผู้ชม กบยางแจ็คโซนะครับ เต็มปากเลยสองใบหลิว ไม่ขึ้นจิบนะครับก็เลยบอกเลยไม้นี้กัดแน่เรียบร้อยครับสุดยอดก็อุปกรณ์นะครับไบสันทั้งชุดนะครับคันไบสัน เอส ทู อี เอ็กซ์ นะฮะลอก Spider Bison นะครับแล้วก็สาย พี อี Black Evil นะครับ พี อี สาม หน้าตัดเล็กนะครับเหนียวลื่นตีไก่ไว้ใจได้ ลองดูตรงนี้บ้างนะครับ อืม โอ้โห ไม่อยู่นะครับมันลกจัดนะครับ แม่ ดูสิ ติดถุงมาด้วย หมายเดียวกัดเลยนะครับ อยู่จนได้ อยู่จนได้จะเอาขึ้นยังไงโอดมาแล้วโหยตัวกระจิตเดียวนะครับผม สุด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  นี่กัดกบยางแจ็คโซสีดำนะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ใบสันนะครับเหมือนเดิมครับผมโอ้ ลมโคตรแรงนะครับวันนี้ สุดยอด นี่สวยวะ นี่สวย หันมาทางนี้เจอนักตกปลาครับสี่คนเลย ดูดูนะครับคุณผู้ชมดู นู่น สี่คนคนละคันเลยนะครับ เราต้องเลี่ยงนะครับเดี๋ยวโดนขอเหยื่อนะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมเหยื่อมา โดนครับโอ้โหตกให้เด็กมันดูครับคุณผู้ชม ตกให้เด็กมันดูนะครับ เต็มปากนะครับใสสวยด้วยนี่ไง โอ้โห ตกให้เด็กมันดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับกัดกบยางแจ็คโซนะครับแล้วก็อุปกรณ์ใบสันเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ ก็ตีขึ้นไปมุมนู้นนะฮะ นี่ สายสวยนะครับเหยื่อค้างบนกิ่งไม้นะฮะ สายพาดบนกิ่งไม้ก็ยังกัดนะครับนี่ซัดเต็มเต็มเต็มนะครับ สุดยอดมาแล้วมาแล้ว
นะครับได้บ่ครับโอ้
ได้ไหม
ไม่ได้เพิ่งมา
อ๋อ
เย้ลอกเบสค่ะ
ตัวใหญ่
นะครับขอเบ็ดได้ไหมครับ
ขอเบ็ด
ครับ
ขอเบ็ดแล้วนะตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับหนูไม่มีอยู่คนเดียวพวกพี่เขามี
เหรอ
ครับ
โอ้พี่ไม่แบ่งให้ตกเลยเหรอ
ครับหนูขอได้ไหมครับ
โอ้โหมีเอามาคันเดียวดิทำไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูตีให้ครับ
<laughs> บ้านอยู่ไหน
มาจากนู่นหนองมันปลา
น้องมาปลาครับ
น้องมันปลา
ครับ
น้องมันปลาน้องมันปลาอยู่ไหนวะ
ตรง ซอยร้านอร่อยริมหาด
อืม มาใคร
มากับพี่
พี่ครับ
สี่คนหนู
ยังไม่ได้สักคนเลยเหรอ
นี่ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้สักคนเลย
อืม เออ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 
ดูปลาตัวยังใหญ่อ่ะ
เออวาช่อนอ่ะ
ตัวยังใหญ่อ่ะ
วาช่อน หนูบอกแล้วหนูเห็นเขาวัด
เออเออ
ยังสุดไอ้เหี้ย
เท่ไหม
เฮ้
หนูมันไปตกข้างหลังอ่ะน้ำมันเต้นอ่ะมีปลาช่อน นั่นน่ะ
หนูขอไปแดงครับ
เอามาคนเดียวตกเอาไปขอยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ย
ปล้นเบ็ดกันซะแล้ว ผิดคาดนะครับเจอเด็กคิดว่าเด็กจะขอเหยื่อนะครับที่ไหนได้แม่ขอเบ็ดโอ้โหโหดชิบหาย โอ้โหอย่างโหด โอ้โห แน่นอนอีลีคำนี้ก็ได้ พอเราได้ปลาเด็กก็ไปตรงที่เราตีนะครับ เราก็หนีนะครับโอ้โหไม่งั้นหมายหมายแตกแน่นอนนะครับ สี่คนเบ็ดสามคัน ใช้ได้ อ่าครับก็ เวลา สองสามชั่วโมงนะครับ ก็ได้ไป สามแต้มนะครับผลงานนะฮะกับอุปกรณ์ ไบสันนะครับแล้วก็กบยางแจ็คโซนะครับ นี่ สีดำจัดไปสองแต้ม หรือเปล่าวะ นะครับกับสีส้มนะครับที่ใช้วันนี้นะครับอุปกรณ์ไบสันนะครับคันไบสัน เอส ทู อี เอ็กซ์ นะครับรอกสไปเดอร์ไบสันแล้วก็สาย บี อี Black Evil นะครับ ผลงานไปช่อนนะครับสามแต้มครับ สองสามชั่วโมงนะครับออกมาตอนเก้าโมงกว่านะครับ เก้าโมง เก้าโมงกว่าถึงหมายก็ เก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่า ภรรยาอนุญาตแค่นี้นะครับ <laughs> เมื่อเช้ากว่าจะออกมาได้นะครับโอ้โหเกือบไม่ได้ออกนะฮะ เกือบจะหมดความอดทนจะกระทืบไลฟ์สดกระทืบโชว์เลยดีไหมครับคุณผู้ชมนะ ก็ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม เจอเด็กจะปล้นคันซะแล้วนะครับโอ้โหเราคิดผิดนะครับคิดว่าจะปล้นแค่เหยื่อนะฮะ ไม่ได้เอาเหยื่อมาไม่ได้เตรียมเหยื่อมาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาน้อยนะครับก็เลยไม่ได้ออกไปไหนไกลนะฮะยังไงก็ฝากผลงานนะครับทั้งกบยางแจ็คโซแล้วก็อุปกรณ์ไบสันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเอาไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย